เอิญ
เออดีแก
มารอนานยัง
แก ไอ้ครีมบำรุงผิวหอมแดงศรีสะเกษเนี่ย คืออะไรวะ
นี่แกไม่รู้เหรอ มันก็คือครีมบำรุงผิวที่สกัดจากสารสำคัญของหอมแดงศรีสะเกษไงแก
หอมแดง ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ
บ้าเหรอแกไอ้หอมแดงเนี่ยจะไปสกัดเป็นครีมบำรุงผิวได้ยังไง
เอามานี่เลยผอคะ มาหาหนูด่วนค่ะ
พอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผอ.ธวัชชัยนิ่มกิ่งรัตน์ ครีมบำรุงผิวหอมแดงศรีสะเกษคือครีมที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากหอมแดงศรีสะเกษ ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI มีอัตลักษณ์แตกต่างจากที่อื่นก็คือดินที่ปลูกเป็นดินลุ่มแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีไหลมาบรรจบกันทับถมกันเป็นเวลานานมากมีความอุดมสมบูรณ์สูงและที่สำคัญปราชญ์เกษตรได้คิดค้นเคล็ดลับในการปลูกหอมแดงให้มีคุณภาพสูง โดยใช้ดินจอมปลวกที่มีแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุสูงมากมาผสมกับดินลุ่มแม่น้ำ ทำให้หอมแดงศรีสะเกษมีการเจริญเติบโตดีคุณภาพสูงกลิ่นหอมรสหวานและมีประโยชน์
ผอคะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะ มีงานวิจัยรองรับไหมคะ
ท่านผู้ว่าครับ สะดวกแวะมาที่ร้านกาแฟไหมครับ น้องเขาอยากได้ความมั่นใจ โอเคครับท่านผู้ว่าผมจะรอครับ อุ๊ยท่านผู้ว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือน้องคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารสกัดจากหอมแดงเนี่ยเขาอยากได้ความมั่นใจท่านผู้ว่าช่วยบอกหน่อยครับว่าแนวคิดและนโยบายทำไมเราถึงได้สนับสนุนให้เกิดผลิตภัณฑ์จากหอมแดงครับ
คืออย่างนี้ฮะ จังหวัดศรีสะเกษของพวกเราเนี่ยเล็งเห็นว่าหอมแดงเนี่ย คือพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัด ในแต่ละปีเนี่ยนำรายได้เข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษร่วมพันล้านบาท และส่งผลต่อเกษตรกรหลายหมื่นครอบครัวครับ
ใช่ครับท่านผู้ว่าพูดง่ายๆเลยครับหอมแดงมีสรรพคุณมากมายแต่ทุกวันนี้หอมแดงมันล้นตลาดเราเลยคิดหาวิธีช่วยเหลือเกษตรกรโดยการเอาหอมแดงเนี่ยมาแปรรูปการแปรรูปนี่มี2ขั้นตอนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับโฆษกว่างไหมครับ ช่วยอธิบายขั้นตอนการแปรรูปให้น้องๆเขาฟังหน่อยครับรวมถึงท่านผู้ว่าด้วยครับ
ได้ครับท่านผอ.การแปรรูปหอมแดงจะมี2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการแปรรูปทำเป็นหอมพร้อมใช้ หมายถึงหอมสะดวกใช้ ปรุงได้ทันที และเก็บรักษาได้นาน และ 2 ส่วนที่เหลือจากการบริโภคก็จะนำไปสกัดเอาสารสำคัญของหอมแดง โดยที่ทางกองวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว และแปรรูปผลิตผลเกษตร กรมวิชาการเกษตร หรือกวป.และได้จดอนุสิทธิบัตรวิธีการสกัดสารสำคัญจากหอมแดงกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา และขึ้นทะเบียนสารสกัดจากหอมแดงไว้แล้ว
ใช่ค่ะ ในขั้นตอนของการสกัดสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากส่วนเหลือใช้ของหอมแดง เราจะเริ่มต้นจากการนำส่วนเหลือใช้ของหอมแดงมาบดให้ละเอียด จากนั้นเติมตัวทำละลายนำไปแช่ไว้ และนำมากรองตัวทำละลายออก หลังจากนั้นเราจะระเหยตัวทำละลายออก และได้สารสกัดจากส่วนเหลือใช้ของหอมแดง สารสกัดที่ได้จากส่วนเหลือใช้ของหอมแดงนี้ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ดังนั้นเราจึงต้องนำไปขึ้นทะเบียนกับ Personal Care Product Council ก่อนที่จะนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ โดยเราได้นำสารสกัดนี้ไปศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา และนำไปสร้างนวัตกรรมเครื่องสำอาง
ค่ะ หลังจากที่เราได้รับสารสกัดหอมแดง เรานำมาทดสอบฤทธิ์ทั้งในระดับหลอดทดลองและระดับเซลล์เพาะเลี้ยง พบว่าสารสกัดหอมแดง มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย มีฤทธิ์เร่งการสมานแผล ต้านอนุมูลอิสระ และบำรุงผิว หลังจากนั้นเรานำสารสกัดหอมแดงที่ทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยมาพัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ในโครงการนี้เราพัฒนา 3 ผลิตภัณฑ์ คือเจลแต้มสิว โฟมล้างหน้า และครีมบำรุงผิวหน้า ซึ่งสารสกัดหอมแดงเนี่ยในอนาคตอาจจะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอื่น ๆ ได้อีกค่ะ
I'm still coming down from the weekend. Saturday night like we should. I know I should work a bit harder, but baby, you're
ทำไมมันสวยอย่างนี้วะ
ก็คนมันสวยอะหายใจเบาๆก็สวยแล้วปะ
Baby, your love is too good. Baby, your love is too good. Baby, your love is too good.
I'm still coming down from the weekend.
หอม อร่อย
Saturday night like we should. But baby, your love is too good. You knew what you did when you planned it, you scanned it, making right off like a bandit. I know that you worked a bit harder. Baby, your love is too good. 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 Baby, your love is too good.